ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ ปู่หลาวจะพามากินอาหาร ข้าวแกงถนัดแดกของหม่อมถนัดแดกที่ปตทสาขาวังน้อยนะครับปตทสาขาวังน้อย ร้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ข้าวแกงซีฟู้ดพรีเมียมหม่อมถนัดแดกนี่ไง อ่ามามามาชิมดูนะครับนี่ พาเจนาง มากิน อาหารของหม่อมถนัดแดกนะครับนี่จะได้ถ่ายรูปกับหม่อมถนัดแดกด้วย อ้าวถ่ายรูปหน่อยเจ๊นาง ถ่ายรูปกับหม่อมถนัดแดกหน่อย เฮ้อหม่อมถนัดแดกนั่นนี่ครับ หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปกับหม่อมหน่อย หม่อมถนัดแดกอ้าวเทรัตเข้าไป เทรัตก็จะถ่ายรูปกับหม่อมถนัดแดกเหมือนกัน โอ้ ถ่ายรูปกับหม่อมถนัดแดก หนึ่งสองสามโอ้เจ๊นางขึ้นเลยทางน้ำหม่อมถนัดแดกขึ้นเลยวะอ่าได้แล้ว อ้าวจังรัด โอ้จับทองเลยบ่ อ้าว หม่อมถนัดแดก หม่อมถนัดแดกอ้าวจับหน่อย อ้าวอ้าวอ้าวสองเท่ามาจับเนี่ยหม่อมถนัดแดก เออ พาพ่อกับแม่มาถ่ายรูปกับหม่อมถนัดแดกโอ้คนดูแต่ในทีวีเนาะ มาเจอของจริง เออหม่อมถนัดแดกมาเจอของจริงแล้วไปเขาไปกินข้าวก่อน เขาไปกินข้าว เขาไปเขาทางนี้เดี๋ยวพี่พี่ทางนี้ทางนี้อืม อืมนี่นี่มาเร็ว อ้าวเชิญครับ เชิญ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  กินข้าวที่หม่อมถนัดแดกก่อน เอามาแล้วเนี่ย เออ เออ เป็นไงแฮก โอ้โหน่าทานมากเลย แซ่บบ่ปู เมิดเมิดเมิดเออเมิดเมิดเมิด เออ เออ อืมอืม อ้าวมากินดูครับนี่รายการอาหารของหม่อมถนัดแดก อืมนะช้อนอยู่ตรงนี้ครับนี่ ถูกหลักอนามัยครับของพี่หม่อมเขาของพี่เสกเขา อ้าวจุ่มน้ำร้อนก่อน เออ เออ อืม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  อ่าไปกินดู อืม โอ้เห็นขาหมูตัวนี้ อ่าอ่าชิมดูชิมดูเร็ว ย้อนแสง อืม อ้าว อืมอร่อยไหม เยี่ยม อันนี้น้องหม่อมถนัดแดกนะครับเนี่ย อันนี้น้องหม่อมถนัดแดก อันนี้อันนี้เธอ <laughs> อันนี้มือชิมระดับหนึ่ง อืม มือชิม คุณพ่อคุณแม่ก็กินอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อร่อยไหมครับคุณย่า ยกโป้หน่อยย่า โป้แน่ยกโป้แน่ โอ้ยโป้น้อยแต่ว่า โป้น้อยแต่ว่า เอ้ยพาคุณปู่คุณย่ามากินอาหารทะเล ราดข้าวของหม่อมถนัดแดก ยังไงไอ้ซอใหญ่ แซ่บหลายบ่ อืม อืม ไอ้พี่หม่อมอยู่นู่นพี่หม่อมกำลังดูเราอยู่นะพี่หม่อม พี่เสกกำลังดูเราอยู่เนี่ย พี่เสกมองเราอยู่ในจอน่ะ แซ่บไหม สุดยอดนี่แหละแก้ร้อนในฮะ เออคุยกับเราเออ เออใครดูช่องหม่อมถนัดแดกก็ดูช่องเราด้วย อืมอืม เยี่ยม ขาหมูนี่ครับ ขาหมูของหม่อมถนัดแดกนะครับใหญ่นิ่มฮะ
คากิ
คากิคากิ หมูพะโล้คากิ อ่านะครับทุกคนกินด้วยกันนะครับ นี่คัดหมูหมูก็คัดพิเศษ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาวังน้อยนะครับปตทวังน้อย อืม กินข้าวเสร็จก็เดินทางต่อไปที่โคราช ตามไปดูครับผม อืม มันมีทางเข้าทางออกนะครับเวลามาสั่ง เข้าทางโน้นแล้วเราเดินอ้อมมาทางนี้ ขาแกะก็มีนะครับขาแกะนี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทขาแกะ ยังไงช่างรัฐขาแกะนี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทขาแกะตุนนี่ อืม อ่ะโอเคกินเลยกินเลย อืม ครับท่านผู้ชมดูผลงานนะครับ ข้าวแกงถนัดแดก เรียบร้อยทุกจานเลยครับ อืมอืมคุณย่าว่าอร่อยไหม อืม เจ๊นังแซ่บปะ หมดเลยครับ ทุกจานเกลี้ยงเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก่อน วันนี้เป็นไง เป็นไง เกลี้ยงตับ เกลี้ยงเลยเหรอ เอาอีกไหมยักจานไหม ครับ เนี่ย สุดยอดอร่อยมาก ใครผ่านมาก็แวะมากินนะครับ ที่ปตทสาขาวังน้อยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยคนกินเต็มแล้ววันนี้ เต็มเลยนะของพิเศษนะครับ เนี่ย สุดยอด สุดยอด
อะไรใครเป็นอะไรอีกแล้ว ตื่นขึ้นมาก็ซอนซอนเลย เป็นอะไร
อ้าวถ่ายรูปก่อนกลับบ้านครับ นี่ครับเมนูของพิเศษครับ ครับผมขอบคุณครับ เมนูต่างๆของพิเศษนะครับเนี่ย อร่อยทุกรายการเลยทุกเมนูเลย มาปิดท้ายด้วยขาแกะตุ๋นนะครับ ขาแพะ ขาแพะ อ้าวโอกาสหน้ามาแวะกินอีกนะครับ อ่าอร่อยมาก